รักแค่ไหนนะ่ะวันหนึ่งก็ต้องจากหวงแหนกันแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องจากเนี่ยความจริงของชีวิตมันเป็นอย่างเนี้ยความแข็งแรงของร่างกายวันหนึ่งก็ต้องจากเราไปเนื้อหนังก็เหี่ยวย่นไลเคยสวยเคยงามก็ไม่สวยไม่งามความสวยงามก็ไม่ยั่งยืน เนี่ยค่อยดูนะชีวิตจริงๆเราเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรหรอกหรือบางทีมีราบมีผลประโยชน์บางช่วงก็เสียผลประโยชน์ได้มาก็เสียไปได้มาก็เสียไปนั่นทุกอย่างในชีวิตเรานะเป็นของที่ไม่แน่นอนเป็นของที่ไม่ยั่งยืนอย่าไปหลงกับมันมาก ถ้าเราลงกับมันมากเราก็เหนื่อยมาก